อ่าถ่ายมาให้ดูเผื่อเป็นความรู้ แบตผมรุ่นเนี้ย เดี๋ยวจะวัดดูว่า ตอนนี้มันเหลือเท่าไหร่ นี่ มีเครื่องวัด เครื่องวัดเราก็ทำของเราเองเห็นไหม อันนี้ประกอบไว้กันเองนะครับ ดูขั้วด้วยนะครับ มือเดียวทำไงดี อันนี้บวกอยู่ฝั่งนู้น จริงๆด้านหน้าเขามองตรงนี้เนี่ย ก็สังเกตอยู่เหมือนกันว่าขั้วเอ่อขั้ว L ขั้วอะไร สมมุติด้านเนี้ยหันหน้าออกหน้ารถ ด้านเนี้ยนะหันหน้าออกหน้ารถ นี่ขั้วบวกอยู่นี้ ด้านนี้หันหน้านะบอก เขาเรียกขั้ว L ขั้ว L คือ ขั้วบวก อยู่ด้านซ้ายเมื่อมองจากหน้ารถอันนี้เห็นหันหน้ารถเมื่อมองเข้ามาขั้วบวกอยู่ด้านซ้าย วัดดีกว่า อันนี้จิ้มลบก่อน เท่าไหร่ปุ๊บ เฮ้ สิบเอ็ดจุดเก้า แต่จริงๆเพื่อสตาร์ทอ่ะ อันนี้คือไม่พอ เพราะรถวิ่งเนี่ย รถวิ่งนะจากจากจากสิบสองโวลต์เนี่ยรถวิ่ง พอไดชาร์จเข้าไว้เนี่ยวิ่งทุกวันเนี่ย ชาร์จเข้าไว้รู้สึกจะมีสิบสาม สิบสามโวลต์กว่า สิบสามจุดห้า ขึ้นไปแล้วไงเนี่ย ใครรู้ช่วยบอกด้วย อ่ะทีนี้เรามีเครื่อง ก็ต้องลองดู เครื่องตัวนี้ เครื่องชาร์จ จริงๆมันสเปคสูงสุดหกแอมป์เองนะ แต่ ลองดูยืมเพื่อนเต็นมา เขาบอกถ้าหมดเลยเนี่ย จริงๆมันก็ไม่ได้หมดเลยนะ หมดเลยให้ กด maintenance ไม่ค่อยชัดเลย maintenance ใช้ชาร์จสำหรับแบตเตอรี่เพื่อกระตุ้นแบตสองแอมป์ใช้ชาร์จเพื่อเหลือน้อยหรือมีไฟน้อยหกแอมป์ มีโหมด auto ด้วยไว้ มีดับ auto ด้วย หกแอมป์ใช้ชาร์จสำหรับแบตปกติ แบตปกติจะชาร์จทำไม งั้นอันนี้มันไม่ได้หมด ถือว่าหมดหรือเปล่าไม่รู้นะสิบเอ็ด เอาสองแอมป์แล้วกัน save ไว้ ว่ามีไฟน้อย โอเค สองแอมป์ ดับ auto เนี่ย หื อ๋อ ต้องกดคีย์ สองแอมป์ เลือกไงอ่ะ อ๋อ นี่ไง เดี๋ยวก่อนนะ maintenance สองแอมป์ ใช่ไหม ลองดูแล้วกัน เอา หัวไหนก่อนดีอะ ลบก่อน เกาะให้มันแน่น ลบ แล้วก็บวก ไม่เป็นไรนะ อ่า อ่อนละ เมื่อกี้มันขึ้น สิบเอ็ดจุดเก้า เฮ้ย น่าจะ work นะ เดี๋ยวลองลองชมติดตามดู